หมก เดินเบาครับเอาเอา โอเคครับวันนี้มารีวิวสปาร์คนะครับไม่ไล่อะไรครับไล่อะไร
อ่าเอาที่หน้า
เอาเอาเอาล้อก่อนล้อก่อน
ล้ออันนี้ของบันไซร้อยหกร้อยหกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ ที่กับดุม
ที่กับดุมด้วยแล้วก็ขึ้นอันนี้พร้อมขึ้นแล้วหัวจุ๊กยี่สิบบาทครับ
จุกทุก เปิดไฟได้ไหมครับ
เออ เปิดไม่ได้ <laughs> จบแล้วทุกอย่างยี่สิบ
จบละ เอา
ตะแกรงสามร้อยห้าสิบ
ตะกร้า แล้วก็สีครับสีสีนี่
สีทำเองครับสีทำเองสีทำ
ประมาณเท่าไหร่ครับสองชิ้นนี้
กระปุก เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท มามามาดูเล็กเล็กเล็กเลตเล็กเลต
เรกูเลตร้อยห้าสิบ
หัวหาย เออเดี๋ยวมาดูโหลหน้าครับโหลหน้า โหลหน้า
โหลดหน้าสองนิ้ว
สองนิ้วนะครับ เอ๊ะเราไปมาไล่อะไรต่อดี
เบรกใช้งานไม่ได้ครับ
เบรกใช้งานไม่ได้เออราคาด้วยราคาด้วย
ติด ราคา ร้อยเจ็ดสิบบาทครับเจ็ดสิบบาทใช้งานไม่ได้ เราจะเป็นท่อ
เอาเอา ท่อท่อท่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่อพันสองเอ
ดูคอท่อคอท่อใหญ่ไหม
ขอท่อ อืม เป็นท่อพันสอง
ครับท่อ
ท่อเหี้ยอะไรเนี่ย
m-speed พันสอง
พันสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วก็
ก็โดดหลัง
หลังประมาณกี่นิ้วครับ
สองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้วอันนี้ตัดตัดเอาตัดเอา
เท่ากัน ตัดเอา อันนี้
ไหนครับ
ยี่สิบบาทครับ
จากร้านตัวอย่างยี่สิบ
ใช่อันนี้ก็ยี่สิบอันนี้ก็ยี่สิบครับแต่น็อตหาเองครับ
go แล้วการสตาร์ทการสตาร์ท
คันสตาร์ทอันนี้ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวาน
ไหนอีก
สเตอร์
สเตอร์ครับสเตอร์ดูดู
สเตอร์ให้เป็น
สเตอร์เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
สาม สามสี่ ใช่เปลี่ยนแค่สเตอร์หลัง สามสี่ข้างหน้าสิบสิบสี่สามสี่สิบสี่สามสี่ข้างหน้า
นี่ครับ เฮ้ยมีมีมีที่เปิดสวิตช์ด้วย
เอ๊ะมึง นี่ครับ
เฮ้ยใครผิด เอ้ยเอาเลยครับเอาเลย หมกไงหมก เดินเบาครับเอาเอา ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูให้ดูรวมๆ แล้วคนชอบกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ กำลังว่างครับกำลังว่าง <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยเบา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 
You got me like.